สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ดิฉันแพทย์หญิงโสรัจณี กาญจนประภาสนะคะ ก็จะมาสอนเรื่อง PALS สองพันยี่สิบ นะคะ เริ่มเลยนะคะ ก็คือว่า ปกติแล้วนะคะ ในการ ซี พี อาร์ ในเด็กเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องประเมินก่อนนะคะ ก็คือ pre-arrest sign นะคะ เพราะว่าในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่เหมือนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เนี่ยเวลา arrest ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นจาก เอ็ม ไอ อยู่ๆก็chest pain แล้วป๊อกไปเลยนะคะ แต่ว่าในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเหตุเหตุการณ์ที่นำมาสู่ เช่น มันทำให้แย่ลงเรื่อยๆนะคะ เช่นเด็กคนนี้เป็นหอบนะคะ หอบปรากฏว่า ก็จะมีสายโอ้หอบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ให้ออกซิเจนไม่ทันแล้วก็ arrest ไปเลยประมาณนี้ คือมันจะมีมันจะมีความรุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้น pre-arrest sign นะคะ แล้วก็สกัดออกมาให้ได้ว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคอะไร treatment อย่างไร ตรงนี้จะสำคัญมากเพื่อป้องกันไม่ให้นำไปสู่ภาวะ arrest นะคะ คราวนี้ ในประเด็นของ pre-arrest sign นะคะ พี่ก็ grouping ออกมานะคะ ว่าสิ่งในการที่จะประเมินคนไข้สักคนจะต้องดูอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือดู initial impression นะคะ ก็ดูเบื้องต้นก่อน สิ่งแรกที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะ เราก็จะท่องไปว่า C B C นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า initial impression ที่ท่องว่า C B C คืออะไรนะคะ อันที่สองก็คือ การ assessment การประเมินเนี่ยก็ประเมิน primary assessment นะคะ เราก็จะท่องว่า A B C D E มีอะไรบ้างนะคะ ประเรื่องต่อไปก็คือ secondary assessment หลังจากที่รู้ ดู A B C D E แล้ว แล้วก็จะมาดู sample นะคะ เราก็จะมาดูว่าตัวย่อพวกนี้คืออะไร แล้วก็อีกอันนี้ก็คือตรวจร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือ tertiary assessment ก็คือดูพวก lab แล้วก็เอ็กซเรย์ต่างๆนะคะ จากข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ทั้ง initial impression แล้วก็ assessment นะคะ ทั้งหมดเราจะเอามาประมวลผลเพื่อที่จะดูว่าคนไข้คนนี้เนี่ย identify ชนิดของปัญหาอะไรเป็นโรคอะไรต้อง treatment เช่นไร คือประมวลผลนั่นเองนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะแก้ไข correct ปัญหาทั้งหมดได้ตั้งแต่แรกเนี่ย คนไข้ก็จะไม่สามารถไม่ไม่วิ่งไปสู่ cardiac arrest เพราะว่าเราป้องกันได้นะคะ ยกเว้นว่าเขาแย่มากจริงๆเนาะ โอเค ก็จะมาพูดถึง initial impression นะคะ ก็คือขอโทษค่ะ อ่า ก็คือการวิเคราะห์เมื่อแรกเห็นนะคะ เราก็จะท่องว่า C B C C ก็มาจากคำว่า consciousness นะคะ ก็คือการประเมิน การระดับ conscious สติของเด็กนะคะ B ก็มาจาก breathing การหายใจของเด็ก C ก็คือ color ก็คือดูสีของผิวของเด็กนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดู เดี๋ยวนะคะ คือจะให้ตรงนี้มันหายไป primary assessment นะคะ ก็ได้แก่ A B C D E A ก็คือดูทางเดินหายใจนะ airway B breathing ก็คือการหายใจเป็นเช่นไร C circulation ดูระบบการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายนะคะ D disability ก็คือดูระบบ neuro นะคะ ดูสมองของเด็ก E ก็คือ exposure นะคะ ดูว่าคนไข้มีบาดแผลตรงไหนบ้างนะคะ ต่อไป secondary assessment นะคะ ก็ได้แก่ sample ที่เราท่องกันนะคะ sample S ก็มาจากคำว่า sign and symptom นะคะ ก็คือ A ก็คือ allergy มีประวัติแพ้ยาแพ้อาหารตรงไหนบ้างนะคะ M ก็คือ medication คนไข้ได้ยาอะไรมาบ้าง แล้วก็กินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปก็ past medical history นะคะ past history ของคนไข้ว่าเป็นโรคจะมีโรคประจำตัวมียา มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ L ก็คือ last meal ก็คือคนไข้เนี่ยกินอาหารมื้อสุดท้ายกี่โมง กินเป็นอะไรไอ้ตรงนี้นี่จะมีประโยชน์ในแง่การผ่าตัดเนาะเช่นคนไข้กินนมแม่กินน้ำมันก็จะมีเหตุผลว่าต้องงดอาหารกี่ชั่วโมงก่อนเข้า โอ อาร์ ถ้าไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเหตุการณ์ที่นำไปสู่ presentation ของอาการแสดงเหล่านี้นะคะ เช่นคนไข้เด็กตกจากที่สูงปุ๊บเราก็ต้องประเมินผลว่าเด็กเอาอะไรลงหัวลงขาลง แล้วก็มีจะมี associate associate อะไรบ้างนะคะจากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไป tertiary assessment นะคะ ก็คือพวก lab พวก เอ็กซเรย์นะคะ ต่อไปทั้งหมดนะคะ ก็คือ initial assessment รวมไปถึง primary secondary นะคะ ทั้งหมดเราก็จะมารวม แล้วก็ tertiary เราเอามารวมให้เป็นเพื่อ identify ปัญหาออกมานะคะ ปัญหาก็สรุปออกมาว่าเด็กคนนี้นะคะ มีปัญหาเรื่องการหายใจ ชนิดของปัญหาก็คือเป็นการหายใจตรงตำแหน่งไหนล่ะ ก็มีตั้งแต่ upper airway obstruction lower airway obstruction lung tissue disease นะคะ ก็คือในเนื้อปอด หรือความผิดปกติของ disorder ของ control of breathing นะคะ ส่วนความรุนแรงก็มีตั้งแต่ respiratory distress นะคะ ก็คือหรือว่า failure ไปเลยนะคะ ต่อไปถ้าเด็กคนนี้มีปัญหาระบบการไหลเวียนเลือด คนนี้ช็อกใช่ไหมช็อกมีสาเหตุจากอะไร เช่น hypovolemic shock มี distributive shock นะ มี septic shock นั่นเองนะคะ หรือ cardiogenic shock หรือ obstructive shock หรือ พี อี อะไรพวกนี้นะคะความรุนแรงก็แบ่งออกเป็น compensate shock กับไม่สามารถ compensate shock ได้นะคะ ต่อไปก็ identify ปัญหาต่อไปก็คือมีภาวะความผิดปกติของ cardiopulmonary failure หรือเปล่า หรือว่า cardiac arrest นะคะ โอเค ก็เรื่อง pre-arrest sign นะคะ ก็คือก็คงจะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ โทษนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ มันไม่ไป